รูปภาพคือสิ่งสำคัญในการทำการตลาดออนไลน์ตอนนี้นะคะ และแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ขนาดรูปภาพที่สวยงามที่เหมาะกับแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้มี1แอปพลิเคชันที่จะช่วยทำให้คุณนะคะ สามารถปรับขนาดของรูปภาพได้เหมาะกับแต่ละแพลตฟอร์มได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แอปนั้นชื่อว่า Square fit ค่ะ สามารถดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆในการจับเงินแสนก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Square fit มาแล้วนะคะ กดเปิดเข้าไปเลยค่ะ กดเลือกใหม่นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพเลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดรูปภาพลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเลือกตรงนี้นะคะ รูปทรงค่ะ กดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีขนาดให้เราเลือกเลยค่ะ เราสามารถเลือกไปทางซ้ายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของ IG นะคะ1ต่อ1 4ต่อ5 9ต่อ16 หรือปกของ YouTube หรือว่า Facebook นะคะ เลื่อนไปทางซ้ายค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ มี Twitter Pinterest หรือว่าขนาดอื่นๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ มีบอกตัวเลขไว้นะคะ5ต่อ3 10ต่อ8 3ต่อ4 ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลย ถ้าเกิดว่ารูปภาพของเราเป็น1ต่อ1อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากให้เป็น4ต่อ5แบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้นิ้วนะคะ กดไปที่รูปภาพแล้วก็ขยับได้เลยนะคะ ขยับข้างบนข้างล่างหรือว่าซ้ายขวาหรือว่าใช้ zoom in zoom out ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ปรับขนาดรูปภาพได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ ไว้ใส่ตัวหนังสือใส่ข้อความอะไรตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราก็กดเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกได้ตามต้องการแล้วนะคะ เรากดตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ กดไปค่ะ แล้วก็เซฟมุมขวาบนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ รูปภาพก็จะไปอยู่ในอัลบั้มหรือว่าอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ